แล้วพ่อเปิดให้หรอกเก็บตรงนี้ เราเล่นกับน้องก่อนก็ได้แล้วค่อยเก็บ
มาเล่น
ก็ได้เดี๋ยวพ่อเอาใส่วิดีโอถ่ายใส่นี่หนูเล่นกับน้องหน่อย พ่อถ่ายวิดีโออยู่นะ เออจับน้องไว้มันจะตกลงนี้เดี๋ยวหัวแตก น้องไม่ชอบเดินมาแป๊บเดินมาตกลง
หมูเด้นไอ้หมูเด้น
น้องไม่อาบาย น้องมีขี้มูก A B C D E F G พี่ดาเต้นเห็นไหม อันนี้เต้นเหมือนพี่ดาได้ไหม Q R S T U V W X พอได้ลูกเดี๋ยวเรา อ่านหนังสือให้น้องฟังหน่อย
อะไร